ทราบกันแล้วนะคะว่าสายพันธุ์ของปลาที่นำมาใช้ในบ่อปลาบำบัดเป็นปลาหมอสีที่ต้องอยู่ในช่วงที่มีลำตัวยาว 2-6 เซนติเมตรเท่านั้น ทีนี้เรามาทราบถึงการฝึกฝนปลาหมอสีไม่ให้กัดคนมีวิธีการอย่างไร วิทยาศาสตร์รอบตัววันนี้มีคำตอบให้คุณค่ะ
เรื่องการฝึกปลาเนี่ยนะคือพูดง่ายๆคือ ให้ความใกล้ชิดกับเขา นะครับให้ความใกล้ชิดกับเขา แล้วก็ใช้เวลาฝึกเนี่ยก็อยู่ประมาณเกือบ6 เดือน นะครับ จะเห็นด้วยว่าโดยทั่วๆไปแล้วเนี่ย เมื่อคนเราลงมาในบ่อแล้วเนี่ยปลาส่วนใหญ่จะหนีคน นะครับไม่กล้าเข้าหาคนแต่หลังจากที่เราได้ฝึกมาแล้วเนี่ยปลาเนี่ยจะตื่นสักพักหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะเข้ามาทำหน้าที่ของมันก็คือตอดผิวเสียผิวที่เสื่อมสภาพ นะฮะซึ่งคนถ้าเกิดอยู่เฉยๆเนี่ยมันก็จะทำหน้าที่ตอดตลอดเวลา นะครับแล้วคนส่วนใหญ่ที่มาแช่เนี่ยก็จะแช่อยู่ประมาณ15นาทีถึง20นาทีนะครับแล้วขึ้นไปพักผ่อนแล้วก็ลงมาแช่ใหม่ครับ
แล้วในอนาคตข้างหน้าจะมีการเพิ่มสายพันธุ์ปลาที่ใช้บำบัดนอกเหนือจากปลาหมอสีหรือไม่คะ
คือในอนาคตข้างหน้านี่คือสำหรับปลาบ่อปลาเนี่ยจะมีอย่างเดียวก็คือตอนนี้คนมาใช้บริการเริ่มมากขึ้นมากขึ้นนะครับนะก็ที่จะทำก็คืออาจจะขยายบ่อ เพื่อรองรับแขกมากขึ้นนะครับส่วนปลาเนี่ยก็ยังคือคงใช้ปลา เหมือนเดิมครับทิลาเปียแก๊งสเตอร์เนี่ยครับ
ติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจได้ใหม่ในรายการวิทยาศาสตร์รอบตัวตอนหน้าค่ะ